พ้อต้นกระบุกสองต้นครับผม บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็แกงกินอิ่มอยู่ดอก ผู้ใดแกงบ่เป็น เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีแกงของบ่าวกึ่มเด้อครับเด้อ สูตรแกงของบ่าวกึ่ม บ่ต้องต้มน้ำทิ้งครับผม ปอกแล้วก็แกงได้เลย บ่คัน 100% ครับผม ไปเบิ่งวิธีการกันเลยครับ ถ้าแกงสดแซ่บๆ มาสู่ขั้นตอนการแกงกันเลยครับ นี่ พาปอกใส่สดๆ เลยล่ะ หาถุงมือหรือว่าถุงหูหิ้วใส่มือแหน่เด้อครับเด้อ บ่ซั้นมันสิคันมือเด้ บ่าวกึ่มบ่ปานใดดอก เพราะว่ามันทนทานแล้ว ฝนก็สิมาอยู่ ฟ้าวมาเด้อ ให้แกงแล้วก่อน แกงอยู่กลางเดิ่น เพราะว่าบ่าวกึ่มบ่ทันมีห้องครัว บ่ทันเฮ็ดห้องครัวนะครับ บ้านเฮ็ดบ่ทันแล้ว ถ้าบ่าวกึ่มเฮ็ดคลิปแกงต้นบุก มักสิมีคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นสิถามว่า บ่ต้มน้ำทิ้งบ่ ว่าซั่นว่า สูตรบ่าวกึ่มบ่ต้องต้มเด้อครับเด้อ แต่ว่าตอนใส่ต้นบุกนี่ ต้องให้น้ำเดือดๆ ครับผม ตอนนี้ใหญ่เลยล่ะ ใหญ่โพดมากผ่าน คุณแม่พาแกงบ่เคยต้มน้ำทิ้งครับผม นี่ แกงโอเจาะ ยาวโพดดอก กะว่าต้นบุกสุกแล้วจัก 80% บ่าวกึ่มก็สิใส่ส้มตัดคันครับผม ด้วยใบบักขามอ่อนครับผม ใส่ใบบักขามอ่อนอย่างเดียวก็พอครับ เพราะว่าต้นบุกมันบ่หลาย ส้มส่ำนี้พออยู่ ตัดคันได้อยู่ บัดนี้บ่าวกึ่มก็สิใส่เครื่องแกงเลยครับผม นี่ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยปลากระป๋องครับผม แกงง่ายๆ มื้อนี้ แกงใส่ปลากระป๋อง กวดลงไปเลย น้ำปลาร้าแน่ นัวๆ จวดหนึ่งทัพพี แป้งนัว ปลา แซ่บพอดี ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ผักอีตู่ ผักขา ใบบักกูดหอมๆ ใส่ลงไป นี่ มาแล้ว มากับบ่ย่านดอก บ่าวกึ่มแกงแล้วแล้ว เบิ่ง นี่ เป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาซดนะครับเด้อ มาครับมา ฮ้อนๆ เลย ปีละเทื่อเด้อครับเด้อ จั่งได้กิน แกงต้นบุก แกงอีหลอก อาหารป่าตามฤดูกาลครับผม ว้า ฮ้อน